สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่รายการโลกกว้างกับภาษาอังกฤษครับ สำหรับหัวข้อในวันนี้ครับคือการพูดคุยแบบ small talk นั้นสำคัญอย่างไร ก่อนอื่นเลยนะครับเชื่อว่าคุณผู้ฟังทุกท่านก็คงจะคุ้นเคยกับคำว่า small talk กันเป็นอย่างดีนะครับซึ่งสำหรับคำว่า small talk ที่เราใช้กันในภาษาไทยนะครับมักจะสื่อความหมายไปถึงหูฟังนะครับหรือว่าอุปกรณ์เครื่องเสียงชนิดหนึ่งนะครับที่มีทั้งแบบมีสายแบบไร้สายแล้วก็สวมใส่ไปที่หูแล้วก็เอาไว้สำหรับการฟัง อาจจะไว้เพื่อดูหนังฟังเพลงเล่นเกมอะไรต่างๆก็แล้วแต่นะครับเพื่อไม่ให้เสียงดังไปรบกวนผู้อื่นที่อยู่ใกล้เคียง ซึ่งหูฟังในลักษณะนี้นะครับในภาษาอังกฤษจริงๆแล้วเขาจะไม่เรียกว่า small talk นะครับแต่เขาจะเรียกว่า earphones earphones นะครับ ear ก็แปลว่าหูนะครับ phone ก็แปลว่าเสียง earphones ก็คือหมายถึงหูฟังนะครับหรือถ้าเป็นเครื่องขนาดใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะครับครอบหัวครอบศีรษะได้ก็จะเรียกว่า headphones คำว่า head ก็แปลว่าหัวนะครับ phones ก็แปลว่าเสียงเหมือนเดิม headphones ก็อาจจะมีขนาดใหญ่ขึ้นกว่า earphones ที่ใส่ตรงหูเพียงอย่างเดียวนะครับแล้วก็ส่วนคำว่า small talk ในภาษาอังกฤษนั้นนะครับไม่ได้หมายถึงหูฟังแบบที่เราใช้กันทั่วไปในภาษาไทยนะครับแต่คำว่า small talk จริงๆแล้วนั้นคืออะไรแล้วก็สำคัญอย่างไรวันนี้ครับผมจะมีตัวอย่างนะครับมานำเสนอให้กับคุณฟังทุกท่านครับ ก่อนอื่นเลยนะครับมาดูคำว่า small talk กันก่อนครับ ในภาษาอังกฤษครับ small talk ตรงตามชื่อเลยนะครับ small แปลว่าเล็กๆคำว่า talk แปลว่าการพูดคุยกันนะครับพอเอามารวมกันครับ small talk หมายถึงการพูดคุยสัพเพเหระหรือว่าการพูดคุยเรื่องทั่วๆไปครับเรื่องที่สบายๆเบาๆไม่เป็นทางการหรือที่ในภาษาอังกฤษครับเขาใช้คำว่า casual light and informal conversations ก็คือเป็นเรื่องที่ สามารถที่จะพูดคุยได้กับบุคคลโดยทั่วๆไปในการปฏิสัมพันธ์กันหรือว่าในการพบปะกันในสังคมต่างๆสามารถที่จะใช้พูดคุยกันได้นะครับทั้งกับคนที่เรารู้จัก สนิทมากสนิทน้อยก็ได้นะครับหรืออาจจะไม่เคยรู้จักกันมาก่อนเลยก็ได้หรือที่เราเรียกว่าเป็นคนแปลกหน้าก็อาจจะคุยแบบ small talk ได้ด้วยนะครับ สำหรับการพูดคุยแบบ small talk นะครับมักจะคุยกัน เรื่องที่ไม่ได้มีความเป็นส่วนตัวมากนัก หรือที่เราเรียกในภาษาอังกฤษครับว่า not personal คือไม่ได้เป็นเรื่องที่เป็นเรื่องส่วนตัวของคู่สนทนามากนะครับแบบนี้ก็คือพูดคุยกันได้ทั่วๆไป หรืออาจจะเป็นเรื่องที่ไม่ได้เป็นเรื่องที่ต้องมาถกเถียงโต้แย้งกัน ซึ่งในภาษาอังกฤษครับเขาใช้คำว่า not controversial เป็นเรื่องที่คุยแล้วอาจจะไม่ต้องมา มีผิดหรือถูกหรือว่าใครผิดใครถูกหรือว่าเอาชนะกัน ต้องมีคนแพ้ต้องมีคนชนะแบบนี้นะครับ แล้วก็อาจจะเป็นเรื่องที่ไม่ได้มีประเด็นอะไรสำคัญมากนักนะครับ ภาษาอังกฤษก็จะเรียกว่า not significant เป็นเรื่องทั่วๆไปนะครับ ก็อย่างเช่นนะครับ เรื่องอะไรที่เป็นเรื่องทั่วๆไป หรือว่าเรื่องที่เป็นเรื่องกลางๆ ไม่ต้องไปถก ไม่ต้องไปเถียงกัน ไม่ต้องไปเอาชนะกัน ไม่ใช่เรื่อง serious ไม่ใช่เรื่องหนัก ยกตัวอย่างเช่นครับ เรื่องของสภาพอากาศครับ หรือว่า weather วันนี้อากาศเป็นยังไงแบบนี้ วันนี้อากาศร้อนนะ วันนี้อากาศ หนาวนิดนึงนะ แบบนี้ไม่ต้องไปถกเถียงกัน เป็นเรื่องที่ ไม่ต้องไปเอาผิดเอาถูกกันนะครับ หรือเหตุการณ์ปัจจุบันที่เกิดขึ้น ที่เรียกว่า current events ก็พูดคุยทั่วไป หรืออาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับงานอดิเรกของคนที่เรากำลังพูดคุยด้วยอยู่ หรือว่า hobbies แบบนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็น small talk แบบหนึ่งเหมือนกัน อื่นๆนะครับ ก็อาจจะเป็นเรื่องทั่วไปในชีวิตประจำวัน หรือว่า everyday matters ก็ได้ คราวนี้มาดูกันถึงความสำคัญหรือว่าประโยชน์หรือว่าข้อดีของการพูดคุยแบบ small talk นะครับ ซึ่งหลายๆคนนะครับอาจจะมองว่า small talk หรือว่าการพูดคุยสัพเพเหระนั้นน่ะอาจจะเป็นการพูดคุยแบบเพียงผิวเผิน แล้วก็เหมือนจะไม่ค่อยมีแก่นสารอะไร หรือว่าเหมือนจะไม่ค่อยมีสาระสำคัญอะไร แต่จริงๆแล้วนะครับการพูดคุยแบบ small talk ครับมีความสำคัญเป็นอย่างมากเลย โดยเฉพาะในการปฏิสัมพันธ์กันในสังคมครับ เมื่อไหร่ก็ตามครับที่เราพบปะผู้คนในสังคมครับ การพูดคุยแบบ small talk มีประโยชน์มากๆเลยนะครับ มาดูประโยชน์ข้อแรกกันก่อนนะครับ 1 นะครับ การพูดคุยแบบ small talk ช่วยสร้างแล้วก็สานสัมพันธ์กันในสังคมครับ หรือที่ในภาษาอังกฤษใช้คำว่า establish and maintain social connections ข้อ 2 ครับ การพูดคุยแบบ small talk เป็นการช่วยเริ่มต้นบทสนทนาในสถานการณ์ทางสังคม หรือที่ในภาษาอังกฤษเรียกว่า break the ice in social situations บางทีครับเราไปเจอคนที่เราไม่เคยเจอมาก่อน คนที่เราไม่รู้จักกันมาก่อน แต่ว่าเราอาจจะอยากเริ่มทำความรู้จักกันกับเขา แบบนี้เรียกว่าการ break the ice ก็สามารถที่จะคุยแบบ small talk กันได้ เพื่อเป็นการเริ่มบทสนทนากันได้นะครับ แล้วก็เป็นการช่วยสร้างไมตรีจิต สร้างความเป็นมิตรระหว่างบุคคลได้ด้วยครับ ในภาษาอังกฤษจะเรียกว่า create a sense of rapport and friendliness between individuals อันนี้ก็เป็นความสำคัญเหมือนกันนะครับ นอกจากนี้นะครับสมมุติว่า เราต้องการที่จะคุยเรื่องอะไรที่มัน serious เรื่องที่มันหนักๆ แต่ว่าก่อนที่เราจะคุยเรื่อง serious เรื่องที่มันหนักๆเนี่ยก็อาจจะคุยเรื่อง small talk กันก่อนก็ได้นะครับ คุยเรื่องเบาๆ คุยเรื่องที่ไม่หนักสมองก่อนก็ได้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นข้อดีอย่างหนึ่ง นั่นก็คือเป็นการเริ่มต้นก่อนบทสนทนาที่มีสาระสำคัญมากขึ้น ในภาษาอังกฤษนะครับใช้คำว่า precede more substantial conversations ก่อนที่จะไปคุยเรื่องหนักๆ ก็คุยเรื่องเบาๆกันก่อนก็ได้ เหมือนเป็นการเกริ่นนำเหมือนเป็นบทนำเหมือนเป็นการ introduction แบบนี้เป็นต้นนะครับ แล้วก็ ข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะครับ นั่นก็คือ เป็นการสร้างความรู้สึกสบายใจแล้วก็ความคุ้นเคยให้กับคู่สนทนาครับ หรือที่ในภาษาอังกฤษเรียกว่า serve as a way to build comfort and familiarity นะครับก็บางครั้งครับการที่เราเจอกันแล้วเราก็คุยกันสัพเพเหระหรือว่าเรื่องทั่วๆไปหรือว่า small talk เนี่ย เราอาจจะไม่ได้จำเป็นต้องแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารกันเสมอไป แต่เป็นเพียงการพูดคุยเพื่อเราจะได้รู้สึกเป็นกันเอง รู้สึกสนิทใจ รู้สึกสร้างความคุ้นเคยระหว่าง บทสนทนาระหว่างผู้สนทนากัน ระหว่างตัวเรากับคนที่เราคุยด้วยแบบนี้ก็ได้นะครับคราวนี้เนื่องจากว่า small talk เนี่ยมันมีข้อดีมากมาย นะครับแล้วก็สามารถที่จะเอาไปใช้ในสถานการณ์ต่างๆ ทางสังคมได้เลยนะครับ อย่างเช่น เวลาที่เราไปงานเลี้ยงไป parties หรือไปพบปะสังสรรค์กัน อย่างเช่น gatherings หรือในงานสร้างเครือข่าย networking events หรือการพบปะโดยทั่วไปอย่างไม่เป็นทางการที่เรียกว่า casual encounters ก็สามารถที่จะพูดคุยแบบ small talk ได้หมดเลย ไม่ว่าคนนั้นครับเราจะรู้จักหรือไม่รู้จักก็ตาม บางทีครับเดินสวนกันเราก็อาจจะพูดคุยกันได้ หรือว่ากำลังยืน รอคิวอะไรสักอย่าง อยู่ด้วยกันแล้วก็ไม่รู้จักกันแบบนี้เราก็พูดคุยแบบ small talk ได้แบบนี้นะครับ ต่อไปนะครับจะยกตัวอย่างประโยค แล้วก็เป็นเรื่องที่ใช้ในการพูดคุยแบบ small talk ตัวอย่างที่1นนะครับก็คือการทักทายกัน หรือว่า greetings greetings หรือว่าการทักทายกัน ก็เป็นการพูดคุยแบบ small talk อย่างหนึ่ง นะครับบางทีเราเจอกันนะเราไม่จำเป็นจะต้องมาคุยกันในเรื่องหนักๆ หรือว่าไม่จำเป็นจะต้องแบบมีการแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารอะไรกันเสมอไปครับบางทีการทักทายกันก็เป็นการสร้างสัมพันธไมตรี ระหว่างคู่สนทนากันก็ได้นะครับ ซึ่งการทักทายกันก็สามารถที่จะทักทายได้หลากหลายประโยค หลากหลายข้อความนะครับ อย่างโดยทั่วๆไปนะครับ ก็จะคุ้นเคยกับคำว่า how's it going how's it going ก็แปลว่าเป็นยังไงบ้าง นะครับ หรือถ้าเกิดว่าสนิทกันหน่อยนะครับ รู้จักกันแล้วแล้วก็สนิทกันด้วย ก็อาจจะทักทายว่า what's up what's up แบบนี้ก็ได้ ก็มีความหมายเหมือนกันกับคำว่า how's it going นะครับ แปลว่าเป็นยังไงบ้าง หรือถ้าเกิดว่าเจอคนรู้จักครับ แต่ว่าอาจจะไม่ค่อยได้เจอกันบ่อยมากนัก ก็อาจจะมีการอัปเดตข้อมูลกันนิดนึง ก็อาจจะทักทายว่า been up to much lately Been up to much lately? เป็นยังไงบ้างช่วงนี้นะครับ ก็คือเหมือนไม่ค่อยได้เจอกันนะครับ เป็นยังไงบ้างก็อยากจะถามสารทุกข์สุขดิบว่ามีข่าวคราวอะไรใหม่ๆมาเล่าสู่กันฟังบ้าง สำหรับการตอบกลับ small talk ในการทักทายแบบนี้ครับ ก็สามารถที่จะตอบได้หลากหลายเช่นเดียวกัน แล้วก็โดยทั่วๆไปนะครับ ก็อาจจะตอบว่า good thanks ก็สบายดีขอบคุณแบบนี้ก็ได้ หรือว่าเราอาจจะถามกลับ นะครับคู่สนทนาของเราก็ได้ เช่น good thanks how about you สบายดีขอบคุณนะ แล้วคุณล่ะเป็นยังไงบ้าง แบบนี้ก็เป็นการถามไถ่ซึ่งกันและกันนะครับ ก็ถือว่าเป็น small talk แบบหนึ่ง นอกจากนี้ครับเราอาจจะตอบการทักทายแบบสั้นๆ ก็ได้ แค่คำเดียวแบบนี้เลยก็ได้ เช่น คนถาม what's up เราจะบอกว่า fantastic แบบนี้ก็ได้ ก็คือถ้าแปลตรงตัวก็คือยอดเยี่ยมเลยหรือว่าวิเศษเลยนะครับ ในที่นี้ก็อาจจะหมายถึงปัจจุบันก็ เหตุการณ์กำลัง ไปได้สวยเลยแบบนี้นะครับ เรื่องราวต่างๆ ในชีวิตก็กำลังราบรื่นกำลังผ่านไปด้วยดีเลยนะครับ หรืออาจจะพูดถึง หน้าที่การงานหรือว่าการเรียนนิดนึงแบบนี้ก็ได้นะครับ เช่นตอบว่า busy but good ก็ยุ่งๆอยู่นะ แต่ก็ดีแบบนี้ก็เรื่อยๆ หรืออาจจะตอบเป็นสำนวนนิดนึงก็ได้นะครับ เช่นอาจจะตอบว่า same old same old ก็แปลว่าก็เหมือนเดิมนะ ก็เรื่อยๆนะ แบบนี้ก็ได้ ซึ่งคำว่า same old ก็แปลว่าเหมือนเดิม เหมือนเช่นเคยแบบนี้ หรืออาจจะตอบแบบ ตลกตลกนิดนึงก็ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับน้ำเสียงของเรา ขึ้นอยู่กับ ในการตอบของเราว่าเราจริงจังมากน้อยแค่ไหนนะครับ เช่นประโยคนี้ครับ อาจจะตอบว่า not great but I'll survive ก็อาจจะไม่ได้ดีมาก แต่ว่าฉันต้องรอด หรือว่าฉันต้องมีชีวิตรอดแบบนี้ แล้วก็บางคนก็อาจจะเจอเหตุการณ์อะไรที่กำลังอยู่ในช่วงท้าทายตัวเองอยู่ หรือว่ามีปัญหาอุปสรรคอะไรอยู่บ้าง หรือว่าเจอมรสุมในชีวิตอยู่บ้าง ก็อาจจะตอบแบบนี้ก็ได้นะครับ หรือตอบแบบตลกตลกก็ได้ not great but I will survive แต่ว่าฉันต้องรอดต่อไปให้ได้แบบนี้นะครับ ต่อมาตัวอย่างที่2ครับของการพูดคุยแบบ small talk ก็อาจจะเป็นการพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องสภาพอากาศหรือว่า weather ซึ่งแต่ละประเทศนะครับ โดยเฉพาะอย่างเช่นในประเทศอังกฤษ บางทีแต่ละวันก็สภาพอากาศก็คาดการณ์ได้ยาก เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวฝนตกแบบนี้นะครับ หรือประเทศไทยในปัจจุบันนี้ก็เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวตอนเช้าฝนตกสายๆมาแดดออก เดี๋ยวตอนเย็นอาจจะ ฝนตกอีกแล้ว อากาศเย็นมีลมพัดอะไรแบบนี้เป็นต้น ก็อาจจะพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องสภาพอากาศในปัจจุบันก็ได้นะครับ ตัวอย่างประโยคที่เขาใช้ทักทายกันพูดคุยกันเกี่ยวกับสภาพอากาศที่ใช้กันบ่อยๆ ก็อย่างเช่นประโยคนี้ครับ It's such a beautiful day today, isn't it? วันนี้อากาศดีจริงๆเลยว่าไหม ถ้าวันนี้อากาศดีจริงๆนะครับ เราก็ใช้คำว่า beautiful day แบบนี้ก็ได้ ส่วนคำว่า isn't it ก็แปลว่าจริงไหมว่าไหมหรือว่าเห็นด้วยไหม ก็เป็นการชวนคู่สนทนานะครับในการพูดคุยกันแสดงความคิดเห็นกัน เกี่ยวกับเรื่องของสภาพอากาศ หรืออาจจะบอกว่าอากาศร้อนมากๆเลยว่าไหม ภาษาอังกฤษก็จะพูดประโยคนี้ครับ It's really hot outside, isn't it? อากาศข้างนอกร้อนจริงๆเลยว่าไหม แบบนี้ก็คล้ายๆกับประโยคแรกนะครับที่มีการใช้คำว่า isn't it ก็เป็นการถามความเห็นเป็นการเชิญคู่สนทนามาร่วมพูดคุยกันด้วยแบบทั่วๆไปนะครับ ไม่ได้ซีเรียสไม่ได้เป็นเรื่องหนักอะไรนะครับ เรื่องอากาศ หรืออย่างอีกตัวอย่างหนึ่งครับ ถ้าเกิดว่าอากาศมันค่อนข้างที่จะแปรปรวน เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวแบบนี้นะครับ ก็อาจจะทักทายแบบนี้ก็ได้ครับว่า The weather has been so unpredictable lately. อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยมากๆเลยช่วงนี้ ซึ่งคำว่า so unpredictable ถ้าเราจะแปลตรงตัวนะครับ ก็แปลว่าไม่สามารถคาดการณ์ได้มากๆเลย ซึ่งก็หมายถึงว่าอากาศมีการเปลี่ยนแปลงบ่อยแบบนี้ครับสำหรับการตอบกลับในเรื่องของสภาพอากาศก็สามารถที่จะตอบได้ตามข้อเท็จจริงในณเวลานั้นนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเราก็มักจะเห็นด้วยกับคู่สนทนาของเรา เช่น สมมติเขาถามว่าอากาศดีมากเลยนะว่าไหม เราก็อาจจะเห็นด้วยกับเขา เช่นอาจจะตอบว่า It really is. It really is ก็แปลว่าใช่ แปลว่าจริง แปลว่าเห็นด้วยกับสิ่งที่เขาพูดมา It really is แบบนี้นะครับ หรืออาจจะมีสำนวนนิดนึงก็ได้นะครับ เช่น บอกว่า Absolutely, the weather couldn't be better. ใช่แล้วอากาศดีมากๆเลย ซึ่งตรงนี้มีสำนวนนะครับที่บอกว่า the weather couldn't be better ซึ่งถ้าเราจะแปลตรงตัวนะครับ the weather couldn't be better จะแปลว่าอากาศไม่สามารถดีกว่านี้ได้อีกแล้ว แปลไทยเป็นไทยก็คืออากาศมันดีสุดๆแล้ว หรือว่าอากาศมันยอดเยี่ยมมากๆเลย มันดีมากๆเลยแบบนี้ ก็สามารถนำสำนวนนี้นะครับไปใช้ในการสนทนาได้ด้วยนะครับ นอกจากนี้ครับการพูดคุยแบบ small talk เราอาจจะใช้วิธีการกล่าวชมคู่สนทนาก็ได้ครับ หรือในภาษาอังกฤษใช้คำว่า compliments compliments กล่าวชมอะไรได้บ้างครับ กล่าวชมในเรื่องทั่วๆไปที่เราสามารถที่จะมองเห็นได้ อย่างเช่น เสื้อผ้าการแต่งกายของเขานะครับ อันนี้ก็เป็นการนิยมในการกล่าวชมอย่างหนึ่งครับ ยกตัวอย่างเช่นประโยคนี้ครับ ชมว่า I love your outfit. It suits you so well. ฉันชอบชุดของคุณมากๆเลย มันเหมาะกับคุณมากๆเลยทีเดียวแบบนี้นะครับ เห็นเขาแต่งตัวมาสวยวันนี้เราก็ชมเขาด้วยความจริงใจก็เป็นการเริ่มบทสนทนาอย่างหนึ่ง หรืออาจจะระบุไปเลยนะครับ That jacket is fantastic. Where did you get it? แจ็คเก็ตตัวนี้ดูดีมากๆเลย ซื้อที่ไหนเหรอ แบบนี้ครับสำหรับการตอบกลับครับ ง่ายที่สุดเลยนะครับ ก็คือการขอบคุณก็เป็นการตอบรับคำชมอย่างหนึ่งนะครับ เช่น Thank you, thank you ขอบคุณครับ แบบนี้ไปเลย หรืออาจจะชมเขากลับด้วยก็ได้นะครับ เช่นบอกว่า Thank you, you look great too.
ขอบคุณครับ คุณก็ดูดีเช่นเดียวกันแบบนี้ครับ ชมกลับได้ด้วยครับ หรืออย่างเช่นถ้าเกิดเขาถามว่าคุณซื้อเสื้อมาจากไหนสวยจังเลยแบบนี้นะครับ ก็อาจจะตอบไปเลยว่าซื้อมาจากร้านอะไรก็แล้วแต่ ซื้อมาจากที่ไหนก็แล้วแต่ เช่นตัวอย่างประโยคนี้ครับ Thank you, I got it at Black and White. ขอบคุณครับ ผมซื้อจากที่ร้าน Black and White ครับ แบบนี้เป็นต้นครับ อีกตัวอย่างหนึ่งนะครับสำหรับการพูดคุยแบบ small talk สัพเพเหระเรื่องทั่วๆไป ก็อาจจะพูดคุยเกี่ยวกับเหตุการณ์ปัจจุบันที่เกิดขึ้นในสังคมก็ได้ครับ แบบนี้ครับในภาษาอังกฤษเรียกว่า current events เหตุการณ์ในปัจจุบันครับ ก็อาจจะเป็นข่าวตามหนังสือพิมพ์ตามเว็บไซต์ตามสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นข่าวเรื่องอะไรก็ตาม ก็อาจจะทักทายแบบนี้ก็ได้ครับ Did you catch the breaking news today? It's quite significant. คุณได้ดูข่าววันนี้หรือยังค่อนข้างสำคัญมากเลยทีเดียวนะ แบบนี้นะครับ ก็เป็นการชวนสนทนากันก็ได้ หรืออาจจะอัปเดตข้อมูลเกี่ยวกับสมมุติว่ามีอุปกรณ์ IT gadget อะไรออกใหม่แบบนี้นะครับ ก็อาจจะทักทายได้ เช่น Have you seen the latest gadgets? คุณเห็น gadget ล่าสุดแล้วหรือยังแบบนี้ครับ มีอะไรที่แบบเพิ่ง release เพิ่ง launch เพิ่งเปิดตัวอย่างเป็นทางการมาก็ทักทายเขาเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ ได้ครับ เวลาตอบกลับก็ตอบกลับตามความเป็นจริงเลย ยกตัวอย่างเช่นครับ คุณได้ยินข่าวนี้หรือยัง Yes, I heard about it. It's big news. ฉันได้ยินแล้วนะครับ ข่าวใหญ่มากเลย ฉันติดตามข่าวแล้วแบบนี้ หรือตอบสั้นๆก็ได้ครับ Yes, I have. Yes, I have ก็คือฉันทราบข่าวแล้ว ฉันรู้ข่าวแล้ว หรือถ้ายังนะครับก็จะตอบว่า Not yet. I should check them out. ยังเลยเดี๋ยวเช็คข่าวดูก่อนนะ แบบนี้ก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามที่คู่สนทนาเขาถามเรามานะครับสำหรับเรื่องการพูดคุยแบบ small talk หรือว่าเรื่องทั่วๆไปเรื่องสัพเพเหระนะครับ แม้ว่าจะฟังดูเหมือนกับว่าเป็นการคุยเรื่องเล็กๆ น้อยๆ ก็ตามนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วก็มีความสำคัญครับในการสร้างแล้วก็สานสัมพันธไมตรีระหว่างผู้สนทนา ซึ่งการคุยกันแบบนี้ก็สามารถใช้ได้ทั้งกับคนที่เรารู้จักแล้วก็ไม่รู้จักกันมาก่อนก็ได้ แล้วก็สามารถที่จะใช้ได้ในหลากหลายสถานการณ์หลากหลายบริบททางสังคมด้วยสำหรับคุณผู้ฟังนะครับ หากเมื่อไหร่ก็ตามนะครับ มีโอกาสได้พบปะผู้คนในสังคม ไม่ว่าจะรู้จักหรือไม่รู้จักก็ตาม สนิทมากสนิทน้อยก็ตาม อาจจะลองนำการพูดคุยแบบ small talk ไปปรับประยุกต์ใช้กันได้ ทั้งในภาษาอังกฤษและในภาษาไทยนะครับสำหรับวันนี้ครับรายการโลกกว้างกับภาษาอังกฤษก็ได้หมดเวลาลงแล้ว ผมมานะเติมใจครับ ขอลาคุณผู้ฟังทุกท่านไปก่อน พบกันใหม่ในครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ